โง่อาจารย์ชูครับ ติดเชื้อหัวหน้าจร๊ยแล้ว มาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยนานครับ ดูดม ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ ติดตามงานสระหลวงครับ กับสามเสือครับ อาจารย์ชูก็เริ่มโกยดินออกมาแล้วครับผม ดูตุ้ม ปั๊ม เอาไหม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 เอาแบบให้กระจายเลยอาจารย์ นี่ครับอาจารย์ชูก็เริ่มโกยดินมาโกยดินขี้โคลนลงนี่ครับ ปุ้ม เหงาครับเหงาครับอยู่คันเดียวครับบอม ขี้โคลนเยอะครับ บุ้ม โอ้กระจาย อาจารย์ชูติดเชื้อหัวหน้าจร๊ยแล้ว พี่เหลา อาจารย์ชูติดเชื้อหัวหน้าจร๊ยแล้ว เอาให้เต็มที่เลยอาจารย์ชู โยนขี้โคลนแล้ว เอาให้เต็มที่เลยแล้วป้า หัวหน้าจร๊ยก็ถึงนี่แล้ว อูดินแข็งส่วนอาจารย์ชายครับเติมน้ำมันอยู่ครับ อู้ เราอยู่ใกล้ใครไม่ได้หรอก ถ้าอาจารย์ชู โยนขี้โคลนแบบนี้ อุ้ยสะพานตัวนั้น ดูเขาจะทำอะไรครับ เขาจะวางแบบธรรมดาหรือว่าจะวางตุ้มอ๋อวางธรรมดาเว้ย นี่ นู่นจานชูก็เล่นโคลนฝั่งนู้นครับ ตอม สนัน ไม่มีใครอยู่ใกล้เจ้าดอกถ้าเจ้าเป็นแบบนี้น่ะ <laughs> งานนี้อาจารย์ชูเล่นขี้โคลนมันเลย เราจะเก็บไว้แบบทุกช็อตทุกช็อตนะเดี๋ยวก็ทยอยลงให้ FC ได้ดูครับช่วงปีใหม่เดี๋ยวจะไม่มีคลิปดูนะ งานนี้อาจารย์ชูครับเจอโคลนก็มันเหมือนกันครับเล่นจนมันเลย งานโคลนงานโคลน หรือว่าขี้ตม <laughs> พี่เราก็ เดินหาจับปลาครับ ปลาขยงเยอะนะปลาขยง ส่วนหัวหน้าจรวยก็เปิดน้ำแล้วครับ ดู ตุ้มบอม นี่ได้ของเล่นแล้วจานเชือวนละหนึ่งรอบ สองบุ้ม โอ้ เออ ติดเชื้อหัวหน้าจุโรยไว้เฮ้ย <laughs> มาอยู่กับหัวหน้าจุโรยแป๊บเดียวติดเชื้อหัวหน้าจุโรยแล้วเหรอ ฮะ จานชัว มาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยแป๊บเดียวติดเชื้อหัวหน้าจร๊ยแล้ว <laughs> พูดเล่นพูดหยอกเด้อพี่น้อง ครับหันมาดูหัวหน้าจร๊ยมั่ง จ๊ะเอ๋ เจ้าแคทครับ ไม่รู้บ่อนู้นจะมีปลาหรือเปล่านั่นน่ะ จือ H320 DGC สายโหดสายร้อนสายหื่นครับอยู่สายนี้หมด จ้าเราก็หาเก็บปลา ตัวเล็กครับ ปลาเล็กๆเอาไปทอด แซ่บเสย จานชาเดินลงมาแล้วครับเติมน้ำมันเสร็จแล้ว แล้วอาจารย์ชายเดินไปแล้วครับ วันว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้ากันครับทุกคน คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ